ไปดูสกู๊ปมองศิลปินด้วยศิลปะวันนี้นะครับเราไปรู้จักกับอาจารย์สันติพิเชฐชัยกุลศิลปินประติมากรไทยที่คว้ารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็อันดับสี่ของทุกแขนงศิลปะจากงาน Art Prize สองพันสิบเอ็ด ครับ
รูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังรวมถึงบุคคลสำคัญของโลกเหล่านี้ เป็นผลงานประติมากรรมของอาจารย์สันติพิเชฐชัยกุล ศิลปินไทยวัย สี่สิบ ปี และด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา อาจารย์สันติจึงได้รังสรรค์ผลงานชิ้นล่าสุด นั่นคือการปั้นพระพรหมวชิรญาณหรือเจ้าคุณพรหม พระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าอาวาสวัดยานาวา ซึ่งได้รับความเมตตาจากเจ้าคุณพรหมมาเป็นแบบด้วยตัวท่านเอง โดยอาจารย์สันติตั้งใจจะใช้เวลาหนึ่งปีในการปั้นและเก็บรายละเอียดรูปปั้นเจ้าคุณพรหมให้เหมือนที่สุด เพื่อให้รูปปั้นนี้เป็นผลงานพุทธศิลป์ที่ทรงคุณค่า และเป็นที่เคารพศรัทธาของพุทธศาสนิกชน
พระพุทธองค์สอนเราเรื่องธรรมชาติเรื่องศาสนาใช่ไหม เราก็ปั้นไป แล้วเวลาคนเห็นพระพุทธรูปเราก็เกิดความสงบในใจเกิดเป็นสมาธิมีสติปัญญาเกิดจุดมุ่งหมายในการปั้นเพื่ออะไรหนึ่งผมทำบุคคลสำคัญของโลกก็เพื่อให้เรารำลึกถึงคุณงามความดีของบุคคลสำคัญของโลก ต่อประเทศต่อบ้านเมือง แล้วก็เราก็จะดำเนินตามชีวิตของพวกท่านเหล่านั้นเขาทำดีอะไรกันมานั่นคือ หลักของการปั้นเหมือนจริงของผมนั่นแหละศิลปะจะมีคุณค่ามีประโยชน์ต่อมนุษย์ตอนนั้นนั่นแหละ
อาจารย์สันติและครอบครัวมีโครงการจะเตรียมเปิดบ้านเป็นสถานเลี้ยงดูเด็กยากไร้ พร้อมสอนศิลปะและพระพุทธศาสนาให้ โดยหวังจะใช้หลักการสร้างงานพุทธศิลป์บ่มเพาะเด็กๆที่ขาดโอกาส ให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีของสังคม ธนภูมิเท้านอกรายงาน
หาที่ดินได้เมื่อไหร่ก็คงจะเปิดโอกาสให้กับเด็กๆเข้าไปเรียนรู้งานศิลปะ
เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับ